30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend ผมลีโอ พุฒ และคลาวเดียจักรพันธ์ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ด ประเด็นร้อนมากมาย จนคุณผู้ชมต้องหยุดกิจกรรมต่างๆ และฟัง
สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ ทุกๆ วันหยุดสุดสัปดาห์จะพบกับผมที่นี่พร้อมๆ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้เปิดสตูดิโอต้อนรับศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งห่างหายจากการร้องเพลงไปถึง 9 ปีเต็มครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณเต้ วิทย์สรัชนะครับซึ่งตอนนี้เขากลับมาแล้วนะฮะพร้อมๆกับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่าถ้ามีอยู่จริงครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า และที่ผ่านมานั้นเขาทำอะไรอยู่นะครับอดใจรอสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาพบกับเขาที่นี่ในรายการ True Insider Weekend ครับ มีอีกหลายเพลงนะฮะที่นับว่าเป็นเพลงฮิตของเขาเลยทีเดียวนะฮะจนถูกขนานนามว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในไอคอนของความเหงา
คือเปิดตัวด้วยความทรงจำเนี่ยมันเป็นเพลงอกหักง่ายๆเลยคือพออกหักแล้วก็เหงา
ครับ
มันก็เลยเกิดเพลงที่รักของใครสักคนขึ้นมา
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราว ก็ยังพอจะลืมเธอได้ อยากจะมีความรักเหมันดังใครใคร อยากจะเป็นคนรักของใครสักคน ถ้าเธอมีอยู่ ถ้ามีอยู่จริง เมื่อไรจะพบกัน
เป็นความเหงาที่โตขึ้น คือสมัยก่อนเนี่ยเป็นความเหงาที่อยากเป็นคนรักของใครสักคน ก็เหงาแบบ อยู่ได้ แต่ตอนนี้มันต้องรอถึงเมื่อไหร่ แล้วคนคนนั้นมันมีจริงอยู่ไหม ถ้ามันมีอยู่จริงอ่ะช่วยปรากฏตัวให้ได้เจอกัน มันโตขึ้นแล้วก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมา
ถ้าเธอมีอยู่ ช่วยปรากฏตัว ให้เราพบกัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรานั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณเต้ วิทย์สรัชสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ True Insider ครับ
ครับผม
ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ซึมๆครับพี่เหมือนทุกคนเลยก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านเป็นแบบว่า
ครับ
จากคนที่ไม่ค่อยได้เล่นอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่หรือว่าติด
ครับ
Facebook ติดโทรศัพท์เนี่ยมันก็
เล่นเลย
มีโทรศัพท์เป็นเพื่อน
ส่วนใหญ่จะหนักช้อปปิ้งกัน
อ๋อ F
F ของเนี่ยผมก็โดนไปหลายอย่างเหมือนกันปลาเค็มมั่งสบู่มี
ครับผม <laughs> แล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันอยู่บ้านแล้วมันมีเวลาเนอะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่บ้านของเต้บ้าง
ครับ ครับผม
นะครับทำอะไรอยู่
ผมเป็นโรงงานเกี่ยวกับผลิตปั๊มลม นึกภาพออกไหมฮะ
ปั๊มลม airbrush อย่างเงี้ยเหรอหรือไอ้ปั๊มแบบปั๊มลมที่ใช้อุตสาหกรรมแบบพ่นสีรถยนต์
ใช่ครับด้วยเลยทั้งหมดถ้านึกไม่ออกก็คือในปั๊มน้ำมัน
อ๋อ อืม
เติมยางรถยนต์
เข้าใจ
เติมยางจักรยานหรือว่าตามอู่สี
ไอ้ที่มันมีสายพาน
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นขนาดเล็กแล้วก็ทำปั๊มลมขนาดใหญ่พวกสกรู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ อืม ครับ
หรือว่าขายพวก Air Tank
อืม
รวมถึงพวก Air Dryer Chiller ทำน้ำเย็นอะไรพวกนี้ครับก็คือเราจะเป็น one stop service เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเลยทั้งหมด
หากต้องลืมว่าเคยเป็นใคร
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากการที่เหมือนกับว่างเว้นจากการร้องเพลงของตัวเองไป
ครับ
ทำธุรกิจที่บ้านไปแต่ว่า
ครับ
ก็ยังมีการร้องเพลงอยู่เรื่อยๆเป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ก็ยังมีพี่ๆผู้จัดหรือว่าพี่ๆโปรดิวเซอร์ที่ย้ายออกไปแล้วแล้วก็ไปอยู่อีกช่องหนึ่งอย่างเงี้ยเขามีละครเขาก็ยังนึกถึง
ครับ อืม
แล้วก็ยังแบบเรียกใช้อยู่
ครับ
อย่างนี้ดีกว่ายังเมตตาให้งานบ้าง <laughs> ครับพี่
อื
ครับผม
ม ย้อนกลับไปสู่วันแรกนะฮะที่เป็นการจุดเริ่มต้นของเราในวงการบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะของนักร้องเนี่ยนะฮะช่วยเล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าใครเป็นคนชักนำเข้ามา
ครับ ครับ ครับผม ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่แอนทิติมาประทุมทิพย์นะครับพี่แอนคูณ3ซูเปอร์แก๊งนะครับเป็นคนที่เปิดทางเส้นดนตรีเนี่ยสายเนี้ยให้กับผมเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับ
ครับ ครับ
Lux Music คือจริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยผมแค่อยาก มีเสียงของตัวเองลงไปในแผ่น
อืม
แล้วก็เอาไปให้เพื่อนฟัง
อืมคิดแค่นั้น
แค่นั้นเริ่มแค่นั้นเพราะว่าตอนนั้นค่าห้องอัดกับค่า Sound Engineer เนี่ย มันอยู่ประมาณ 3,000
ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้โหผมต้องไปเสียเงิน 3,000 แล้วอย่าเลยก็
อืม
เราไปอัดที่นี่ผมก็ถามคำถามแรกกับพี่แอนเลยว่า ถ้าผมไปอัดเนี่ยผมได้ เสียงผมกลับบ้านไหม
เออ
พี่แอนบอกได้ผมบอกดีเลยพี่อย่างนี้ผมไม่ต้องไปเสียงั้นผมก็ไปอัดไว้แล้วกันแล้วผมก็ได้แผ่นมากลับมาฟัง
อืม
แล้วเดี๋ยวผมก็ไปไลฟ์ต่อผมคิดอย่างนี้
อันนั้นอันนั้นมันคือเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ให้เราหรือว่าอ๋อคือไปเหมือนไปเทส
ไม่ใช่ครับ เลือกเพลงอะไรก็ได้เพียงเราไปเก็บเสียงให้โปรดิวเซอร์ฟัง
โอเค
ผมก็เลือกเพลงพี่เบิร์ดเข้าไป
โอเค
เป็นเพลงที่ผมชอบเสร็จปุ๊บความโชคดีของผมคือ พี่หนุ่มชัชวาลปลุกขุดนะครับก็นั่งอยู่ในห้องอัดพอดีที่ผมไปเก็บเสียง
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงผม จาก สดๆเลยครับที่ไม่ต้องมานั่งฟังจากแผ่น
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่เขาก็เลย รุ่งขึ้นเขาก็ติดต่อพี่แอนว่าเขาชอบเขามีความสนใจในเนื้อเสียง ของเด็กผู้ชายคนนี้
ครับ
ยังไงเนี่ยรบกวนเรียกเข้ามาคุยกับพี่นิดนึงพอผมเข้าไปเจอพี่หนุ่มที่ค่ายก็กลายเป็นว่าให้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัดแล้วพอเราอยู่สักระยะหนึ่งเราก็ได้เจอกับ
อืม อืม
นักแต่งเพลงในค่ายอะไรเงี้ยครับก็เริ่มมีการ hang out กันเริ่มมีการเล่าเรื่องราวชีวิตให้เขาฟังว่าตอนนี้เราคิดอะไรเรารู้สึกยังไง
อืม ครับ อืม
มันก็เลยพอไปปลายช่วง49ก็กลับมาเป็นเพลงความทรงจำ
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราวก็ยังพอจะลืมเธอได้
มีอีกหลายเพลงนะฮะที่นับว่าเป็นเพลงฮิตของเขาเลยทีเดียวนะฮะจนถูกขนานนามว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในไอคอนของความเหงา คือเรารู้สึกยังไงที่คนเนี่ยเขาคิดถึงเราในแง่นั้น
ผมว่าผมอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์บางอย่างนะพี่คือมันตลกตรงที่ว่าเพลงสมหวัง
เออ
เวลาเป็นเสียงผมมันก็ออกมาเศร้าอ่ะ
อ้าวเหรอเป็นซะงานไป
ผม ก็เลย ก็ใช่ฮะก็เลยคนอาจจะนึกถึงแล้วก็อาจจะได้ยินเรื่องราวของความคือเปิดตัวด้วยความทรงจำเนี่ยมันเป็นเพลงอกหัก
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องต่อจากชีวิตของทุกๆคนง่ายๆเลยคือพออกหักแล้วก็เหงา
ครับ
มันก็เลยเกิดเพลงที่รักของใครสักคนขึ้นมาตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ฮะพอเกิดเพลงที่รักใครสักคนเนี่ย ต่อจากชีวิตของ ที่รักใครสักคนที่อยากจะมีความรักแล้วเนี่ย ก็เริ่มไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ก็เลยเกิดเพลงความหวังเล็กๆขึ้นมา
อื
ใช่มันเหมือนเป็นซีรีส์ต่อในชีวิตนะครับ
ม ที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้หายไปจากการเป็นนักร้องนะฮะ
ครับ
ก็ยังมีการจัดแฟนมิทติ้งอยู่ใช่ไหม
ผมพยายามที่จะตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับแฟนเพลง
ครับ
ที่เขารักผมจากหัวใจรักผมแบบไม่มีเงื่อนไขอะครับพี่พุทธคือมันผมจัดแบบนี้มาประมาณ2รอบรอบแรกก็ประสบความสำเร็จที่บ้านพักคนชราคือผมตั้งปณิธานตัวเองว่าปีหนึ่งเนี่ยอยากจะจัดทำบุญกับแฟนคลับสักปีละ1ครั้งก็คือวันเกิดแต่พอ
อืม อืม
meeting ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็เริ่มมีคนเข้ามาช่วยเริ่มมีคนแบบ เล็งเห็นเริ่มมีแฟนเพลงเข้ามามันเกิดจากการที่ผมนั่งดูบอล
เออ
โลกพี่
ครับ
บอลโลกแล้วผมก็บอกว่าถ้าบราซิลชนะ ผมจะจัดแฟนมีตสัก5คน
อืม
มีใครสนใจไหม ผมคิดแค่นี้5คนคือไปร้านกาแฟด้วยกันแล้วกีตาร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวจ้างใครเล่นกีตาร์ก็ได้
อืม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 
คิดแค่นี้แล้วก็บังเอิญพอบราซิลมันยังเตะกันอยู่ก็มีคนเข้ามาลงชื่อ
อืม
ว่าไปด้วยนะคะไปด้วยนะคะอุ้ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเฮ้ยมันเริ่มเป็น10 15 20โอ้มันมีคนที่อยากจะฟังเราร้องเพลงจริงๆเหรอมันก็เลยเกิดความจุดประกายว่าเฮ้ยอย่างนั้นเรา ก็จัดเลยดีไหม
อืม
พอเราจัดปุ๊บก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นสเกลที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับตัวผมพอสมควรเพราะว่าก็ได้เงินไปบริจาคค่อนข้างเยอะ
ครับ อืมสาธุสาธุอ่ะโอเคที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชมนอกเหนือจากบทบาทของเขาในความเป็นนักธุรกิจนะฮะที่
ครับผม
ดูแลธุรกิจที่บ้านความเป็นนักร้องด้วย
ครับผม
เรายังมี skill ในความเป็นพิธีกร
โอ้โหอย่าเรียกอย่างนั้นคือเรียกว่าได้รับโอกาสมากกว่าครับพี่คือในเรื่องบางทีเราอยู่ในวงการเนี่ยนอกผมเนี่ย
ใช่ไหม เออ
การแสดงเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดแล้วพอมาเป็นพิธีกรเนี่ยมันก็หลากหลายดีแล้วก็บวกกับผมมีโอกาสได้เป็นดีเจอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม ครับ อืม
นะครับก็รู้สึกว่าอะไรที่มันต้องใช้เสียงหรือว่าอะไรที่เราจะได้พูดคุยสื่อสารเนี่ย ผมค่อนข้างชอบ
อ่า
ครับผม
โอเคก็ถนัดไปในทางนั้นมากกว่า
ครับ
คือแปลว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบว่าวิสปอตไลท์ต้องส่องมาที่เราโดยตรง
ผมรู้สึกว่า อาชีพนักร้องเนี่ยเราขายเพลง
ครับ
ไม่รู้จักผมไม่เป็นไร แต่ขอให้ชอบเพลงผม
อ่า
แล้ววันนี้ก็เดินทางมา15ปี
ครับ
ก็มีหลายคนที่เวลาไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเราบอกเนี่ย นี่คือผลงานของเราในอดีตนะเขาก็จะแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็อุ้ยเป็นเพลงของคุณจริงๆเหรอ
ครับ อื
ดีใจจังเลยอะไรเงี้ยที่ได้เจอคนที่ร้องจริงๆ
มเขาจำเราได้ แต่ยังไงก็ตามนะฮะถึงแม้ว่าจะว่างเว้นไปจากการร้องเพลงถึง 9 ปี วันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะพร้อมๆกับซิงเกิลล่าสุดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะขออนุญาตพักสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับเขาถึงเรื่องของซิงเกิลล่าสุดของเขากันนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ แล้วก็กลับมาพร้อมๆกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าถ้ามีอยู่จริง
ต้องการใครสักคนหนึ่ง
อืม
คนคนนั้นอยู่ไหนถ้าอยู่จริงๆช่วยปรากฏตัวให้ได้เจอกัน
อืม
อยู่ที่ไหน สุดท้ายจะได้เจอ กัน ไหม ถ้าเธอมีอยู่ช่วยปรากฏตัวให้เราพบกัน
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider Weekend นะครับคุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการกลับมาเป็นนักร้องแล้วก็การจับไมค์อะไรมาจุดประกายเราก่อนนะฮะถึงได้หวนกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ2ท่านที่ทำให้ซิงเกิลนี้เกิดขึ้นก็คือพี่บอยพีชเมเกอร์นะครับแล้วก็พี่ติ๊กเพรกาว
ครับ
ครับเป็นรุ่นพี่ในวงการ2ท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้ซิงเกิลนี้มันเกิดขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็แฟนๆของผมทุกคนที่คอยผลักดันคอยให้กำลังใจคอยแบบเขียนมาในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ
อื มโอเคนะฮะแล้วก็กลับมาพร้อมๆกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าถ้ามีอยู่จริง
ครับผม
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นความเหงาในยุคของ New Normal ด้วยช่วยขยายตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็น New Normal ของความเหงา
หนักแน่นครับหนักแน่นเหงาแบบหนักแน่นขึ้นชัดเจนขึ้นต้องการมีเมียเอ้ยไม่ใช่ต้องการ
<laughs> มีแฟนต้องการมีคนรักมีครอบครัวอะไรอย่างนี้
<laughs> มีลูกเลย <laughs> ก็มันเหมือนกับพี่เวลา
อืม
มันโควิดเนี่ย
ครับ
พอมันอยู่บ้านเนี่ย นอกจากมือถือที่มันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้แล้วดูได้อย่างเดียวตอบโต้ฝ่ายเดียวแล้วเนี่ยมันก็เหงาอ่ะ
อืม
มันเป็นความเหงาที่มันต้องการใครสักคนหนึ่งในวัยที่ คือใกล้ที่จะเลข4อย่างผมนะฮะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราควรที่จะมีครอบครัวผมมีหลานแล้วด้วย
อื
ก็รู้สึกว่าอยากที่จะมีครอบครัว
ม ครับ
ก็เลยสื่อสารแบบชัดเจนมากขึ้นมันไม่ใช่ความเหงาแบบสมัยก่อนที่อยากจะมีความรักมันดังใครๆคืออยู่ได้นะแต่ตอนนี้คือเป็นความเหงาที่ชัดเจนเลยว่าต้องการใครสักคนหนึ่ง
ครับ อืม อืม
คนคนนั้นอยู่ไหน ถ้าอยู่จริงๆช่วยปรากฏตัวให้ได้เจอกัน
อืม โอ้โอเคนะฮะแล้วในสไตล์ของเพลงนี้เนี่ยนะฮะจะยังคงความเป็นเต้อยู่อย่าง100%ใช่ไหมฮะจะมีอะไรที่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อซิงเกิลล่าสุดคือ9ปีที่แล้วไหมหรือว่าจริงๆแล้วฟังแล้วรู้เลยว่าเนี่ยเรา
เปลี่ยนค่อนข้างเยอะครับพี่พุทธ
อ่า
ถ้าถามในมุมของผมในขั้นตอนการทำงานเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเพราะว่าทีมเพลงทั้งหมดเปลี่ยนจากชุดเดิม
ครับ
ที่ผมเคยทำมาเป็นจังหวะ 6-8 ที่ ค่อนข้างที่จะแมสขึ้นมานิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมไม่เคยร้องเพลงจังหวะแบบนี้
อืม
แล้วแน่นอน คนคุมร้องคือพี่บอยพีชเป็นคนคุมร้องก็จะมี
ครับ
การใส่หรือเขารู้สึกว่าร้องแบบนี้มันดีเขาก็ไม่ปล่อยผ่านนะ
อืม
ท้ายสุดแล้วผมบอกโอเคพี่ผมเชื่อว่านักร้องทุกคนน่ะมันมี เทคนิคในการใช้ช่องเสียงที่ต่างกัน
ครับ
ผมรู้ว่าพี่บอยต้องการสื่อสารแบบไหน ผมก็เลยผมรู้ว่าพี่ต้องการไงผมเข้าไปอีกทีนึงผมร้องไม่ประมาณ 2-3 เทคครับพี่บอยบอกจบเลย
อ้าว
เขาปล่อยคืออันเนี้ยใช่ละในสิ่งที่เขาต้องการ
อื
คืออารมณ์มันถึงในแบบที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นเพลงนี้ถ้าใครได้ฟังมันอาจจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง
ม ตัวเอง
พีชเบเกอร์แล้วก็เต้วิสรัต
แล้วฉันต้องรอคน นั้นไปอีกนานเท่า ไร
อ่ะมาพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอด้วยผู้กำกับคือคุณเสือพิชยะ
ครับผม
คุณเสือนี่ที่เขามีปานตรงนี้ป่ะ
ใช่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 ครับใช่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 ครับ
อ๋อนึกออกนึกออกคนไหนเออแล้วเขามากำกับให้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าภาพออกมาเป็นภาพที่ค่อนข้างเหมือนภาพยนตร์นิดๆผมว่าการทำหรือการย้อมสีค่อนข้างสวยเลยทีเดียวก็ถือว่าเยี่ยมมากครับ
อืม มาถึงเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอหน่อยมันจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรในนั้น
มันเป็นความเหงาของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ที่โก๊ะโก๊ะ nerd nerd ใส่แว่นเรียนหนังสืออย่างเดียว
อืม
ไม่รู้คือมันเป็นแล้วก็เลี้ยงต้นไม้
อืม
ฮะแล้วก็เหงาแบบว่าพิมพ์ อะไรลงไปใน Facebook แล้วก็ต้องการรอคนมาเม้นไม่มีคนมาเม้นจ่อยๆอะพี่แล้วก็ลบทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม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 
แล้วก็ชอบเลี้ยงต้นไม้ก็กลายเป็นว่ามีคนส่งพัสดุผิดบ้านมาแล้วก็เกิดกุ๊กกิ๊กเกิดพิมพ์อะไรหากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดความ feel good good เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ให้ไปลุ้นเอาใน MV ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนางเอกจะเจอไหมจะเจอคนที่ เนื้อคู่ใน MV หรือเปล่า
แล้วมิวสิกวิดีโอนี้จะพร้อมที่จะปล่อยให้แฟนๆเนี่ยได้ชมเมื่อไหร่เพราะว่าเท่าที่ทราบตอนนี้มีแต่
ครับ
lyrics video ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับก็คือ มีแต่มิวสิกวิดีโอก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องของ MV เนี่ยตอนนี้ปักหมุดไว้ที่วันที่ 2วันที่2พฤศจิ
อื ม2พฤศจิกนี้ได้ดูแน่อ่ะมาพูดถึงนางเอกมิวสิกวิดีโอหน่อยทราบมาว่าเต้เนี่ยเลือกเอง
ครับผม ได้ดูครับ ผมเลือกเองแล้วก็ดันทุลังจะเอาให้ได้
ทำไมจะต้องคนนี้คือเราชอบปลื้มอะไรเป็นการส่วนตัวฮะ
มันเป็นเรื่องตลกโควิดอีกพี่
อืม
ผมอยู่บ้านโควิดไม่รู้จะทำอะไรผมก็นั่งเล่น Facebook
ครับ
แล้วผมก็เห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลฟ์
อืม
Facebook แล้วผมก็กดเข้าไปดู
ครับ
แล้วเขาก็ พูดขึ้นมาว่าอ้าวพี่เต้เราก็ตกใจ ว่าเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เขาเห็นเรา
รู้ได้ยังไงว่าเราเข้ามาผมก็เลยนั่งดูประวัติเขาสรุปก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นนางงาม
อ๋อเขาเป็นใคร
น้องบิน
อืม
สิริธรผมก็เลยไปหาข้อมูล
อืม
สรุปก็คือเขาพูดในไลฟ์ว่าแบบหนูเป็นแฟนเพลงพี่
อ่า
หนูติดตามเพลงพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเขียนไปว่ายินดีด้วยนะกับตำแหน่งที่ได้เพราะเราไปทำการบ้านมาละแล้วเราก็เขียนไปว่าตอนเนี้ย
ครับ อื ม
เรากำลังจะมีเพลง
ไม่มีแฟน
ยังครับพี่
อ๋อเหรอ
ยัง
<laughs> นึกว่าจะบอกเขาว่าเตอตอนนี้ไม่มีแฟนอะไรอย่างงี้เออเออเฮ้ยมีอีกเหรอ
ไม่ถึงตรงนั้น อันนั้นทีหลัง <laughs>
ไหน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 เล่าให้ฟังหน่อยแล้วมีการพูดคุยอะไรกันถึงเรื่องพวกนี้ไหมเอาถามจริงๆ
ล้อเล่นพี่ ผม
เราผู้ชายด้วยกันนะ
ใช่ผมก็เลยเขียนไปก่อนว่าถ้าเกิดเขามีเวลาว่างเนี่ย
เออ อืม
ผมทำเพลงอยู่มีโอกาสอยากร่วมงานกัน
ครับ
เขาก็ว่ายินดีค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เต้หนูยินดีคือตอนแรกเนี่ยคุณเสือเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของ
นะ
character นางงามแต่พอบิ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยด้วยความที่น้องเรียนเภสัช
ครับ
น้องก็จะมี look nerd
มีความ nerd nerd อยู่แล้ว
ใส่แว่นซึ่งมันตรงตามบทที่คุณเสือเขาวางไว้หมด
ครับ
เขาบอกโอ้โหสบายใจทำงานง่ายมาก
อ่าโอเคการแสดงของน้องเป็นไงบ้าง
ครับผม เยี่ยม
เยี่ยมเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าจบเลยเพราะว่าน้องเรียนการแสดงต่อเนื่องแล้วกำลังจะเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
เตรียมจะเล่นละครเตรียมอะไรอยู่
มีครับมีครับแล้วก็เปิด
อ่ะสบาย
MV ผมเป็นตัวแรกก็รู้สึกโอ้ขอบคุณมากที่น้องเสียสละคิวมาเล่น MV ให้
ครับ วันนี้เนี่ยคุณเต้มาโปรโมทเรื่องของเพลงเหงาๆแล้ว
ครับ
นะครับแล้วสมมุติว่า เนื้อคู่ของเรามามีอยู่จริงแล้วตอนนี้ปรากฏตัวให้เราเจอบ้างหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเห็น
ไม่มีวี่แวว
ไม่มีใครที่เข้าข่ายเลยเหรอฮะ
ผมด้วยความที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของผมค่อนข้างเยอะแล้วก็รูทีนทำงานที่บ้านผมไม่ได้ไปเจอใครไม่ได้ไปเข้าคอร์สเรียนที่ไหนนี่ถ้าไม่ได้ทำเพลงก็ไม่มีโอกาสได้ออกมานอกบ้านแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเคยชินแล้วก็ไม่ได้เจอสังคมใหม่
อืม อืม แต่ก่อนเนี่ยเราได้ข่าวมานะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ทีเดียว
ๆฮะ
จริง
คำถามนี้เขาให้ผมถามพิธีกรหรือเปล่าฮะเดี๋ยวก่อน
ๆคือนี่ไอ้ของเราอะมันจบไปนานแล้วแต่ว่าของคุณน่ะเราได้ข่าวมาจริงๆว่าคุณน่ะเจ้าชู้ใช่ไหมอันนี้จริงหรือเปล่า
<laughs> คำถามอ๋อ นิยามคำว่าเจ้าชู้คืออะไรดีกว่าครับพี่พุทธถ้าถามผม
อาจจะเปิดโอกาสให้คุยหลายๆคนหรืออะไรอย่างนี้
ไม่คุยหลายคนนะครับเพราะผมเป็นคนความจำไม่ค่อยดี
อืม อ๋อเดี๋ยวโป๊ะ
คือบางทีถามว่า
<laughs> ไปคุยกับคนนี้เรื่องหนึ่งคุยกับคนนี้
เมื่อวานกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ตอบยังไม่ได้เลยหรือบางทีสมมติวันนี้โอเคเฮ้ยเดี๋ยววันนี้มาอัดรายการกับพี่พุทธนะ
เออ
ก็บอกไปแล้วไม่เหรอเมื่อวานอ้าวแล้วเมื่อวานบอกใครบอกหลายคนเลยดิอะไรอย่างเงี้ยพี่คือผมเป็นคนที่ความจำบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้บางทีมันคิดหลายเรื่องก็เลยรู้สึกว่าเราตัดไปเลยดีกว่าคืออย่าคุยหลายคน
อะไรอย่างเงี้ยเออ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  อ่ะ คุยทีละคน
คุยทีละคนใช่คือใช่ไม่ใช่แล้วก็โอเคมีโอกาสดูคนอื่น
กว่าจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่นี่มันนานไหมล่ะหรือว่ามันก็แล้วแต่คน
เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่นานละพี่
ไม่นานใช่ไหม
คือมันเป็นความรู้สึกที่ ผมว่าจับมือก็รู้
จริงเหรอ นี่ไง นี่ไง ยังไม่คุยเลยจับมือแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ คือจับมือเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่
เฮ้ย
เอ้ย
มันยังไงมันอยู่ดีๆจับมือเลยเงี้ย
จับมือข้ามถนนไงพี่สมมุติว่าเอ้ยแบบ
เขาไม่ใช่คนแก่คนชราเปล่า
ได้ไหม จริงเหรอแบบเราเป็นห่วงไงจับมือแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบว่าคือไม่ถึงจับมือหรอกอยู่ใกล้ๆก็พอมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใจมันเต้นผิดปกติ
อืม อินไหมมันอินไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือมันอยากไปต่อไหม
อ่า
หรือในบางครั้งเราอยู่ใกล้ๆผู้หญิงคนนึงรู้สึกว่า เนี่ย น้องอ่ะก็คือน้อง
อืม อืม
มันไม่สามารถพัฒนาไปอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยครับเราก็จะรู้ทันที
อื มส่วนตัวเราชอบผู้หญิงแบบไหน
แรกๆก็มีสเปคค่อนข้างเยอะนะครับพี่
อืม
วางสเปคไว้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอเราโตขึ้น
ครับ
สเปคเหล่านั้นก็น้อยลงเพราะว่า อย่าง สภาพร่างกายเราก็เปลี่ยนไป
อืม
ไม่ หล่อสวยผมว่าพวกนี้มันก็คงอยู่ได้ไม่นาน
อืม
นะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็คือจิตใจที่อยู่กับเราได้ไหมรับความเป็นเราได้แค่ไหน
ครับ
แล้ว
อืม
เข้าใจการใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่า มีเวลาของเราเวลาของคุณ แล้วก็เวลาของผมแต่ถ้าทุกอย่างมันเป็นเวลาของเราหมดเนี่ยมันก็อาจจะอึดอัดนิดนึง
โอเค วันนี้เราได้พูดคุยกันไปเนี่ยนะฮะก็กำลังสนุกเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่ารายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะในช่วงท้ายเนี่ยนะฮะอยากจะให้ฝากผลงานเลยดีกว่าว่าซิงเกิลของเรารวมถึงช่องทางในการติดตามผลงานต่างๆเนี่ยมีช่องทางไหนบ้าง
ครับ เต้ วิทย์สรัชนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าถ้ามีอยู่จริงนะครับในรอบ9ปีที่ได้ทำเพลงเป็นของตัวเองถ่ายทอดเรื่องราวความเหงาในรูปแบบของเต้ วิทย์สรัชนะครับแล้วก็ร่วมงานกับพี่บอยพิชเมเกอร์ทำนองให้นะครับแล้วก็เนื้อเพลงเขียนโดยพี่ติ๊กเพลกาวนะครับสำหรับใครที่ยังเหงาเหงาไม่มีใครคนรู้ใจยังไม่ปรากฏตัวลองฟังเพลงนี้ดูนะครับถ้ามีอยู่จริงรับรองว่าน่าจะเหงาไปด้วยกันนะครับติดตามเพลงนี้ได้นะครับที่ Facebook ของเต้ วิทย์สรัชนะครับหรือว่าเต้ วิทย์สรัชเพจก็ได้ที่ YouTube ชื่อเดียวกันครับเต้ วิทย์สรัช TAY VITSARACH นะครับแล้วเหงาไปพร้อมๆกันนะครับกับถ้ามีอยู่จริงกับผมเต้ วิทย์สรัชครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณเต้มากๆที่แวะมาส่งข่าวกันนะครับและเช่นเคยครับคุณผู้ชมตามธรรมเนียมนะฮะถ้าเรามีนักร้องมาที่รายการของเราเราจะขออนุญาตปิดรายการของเราด้วยโชว์จากนักร้องครับสดๆที่นี่ในรายการ
ขอบคุณครับพี่พุทธครับขอบคุณครับ
True Insider Weekend นะครับวันนี้ด้วยเวลาเราทั้งสองคนต้องลากลับไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันแต่ละวันผ่านพ้นไป แต่ในหัวใจ ฉันยังอ้างว้าง มีเพียงความเหงา เป็นเพื่อนร่วม ทางทุกๆวันอยู่ในโลกสีเทา มองใครต่อใครเขารักกัน เหลือแค่ฉันที่ยังไม่มีใคร ฉันก็ไม่รู้ว่าทำพลาดอะไรตรงไหนทำไมฉันยังเหงา แล้วฉันต้องรอ คน นั้น ไปอีกนานเท่าไร รักแท้ที่ใคร บอกไว้ อยู่ที่ไหน สุดท้ายจะได้เจอ กัน ไหม ใครคนนั้นที่หามาแสนนานถ้าเธอมีอยู่ถ้ามีอยู่จริง เมื่อไรจะพบกัน แม้นาฬิกาแห่งความเหงาจะหมุนไป อย่างช้าช้าแต่สุดท้ายฉันยังหวังว่าฉันจะได้พบกับเธอในสักวัน